วันนี้ครั้งที่30ตรงกับวันที่9กธันวาคม2568ั้าร้ข้าพเจ้านายพระสิทธิ์ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระขวะปะ ทเทระเจ้าองค์หลวงปู่สําเร็ตุลหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิราตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสายายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรตัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสธยายมนต่อไปนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะหนึ่งบทสวดชุมุมเทวดาสัมมันตาจะวารสุอัตราคันจันตุเทวตาสัธตังมังมุริราชาสัสุนันตุสักขโมขะมขทงังสัคเคกาเมจรูเปคิริรัตเพ จะทวิเควิมาเนฮีเปรเถจะคาเมตะรวนาคาเนเคหะวัตุกมหิเขเตกุมมาจายันตุเทวาชะรัทระวิสเมยักขะคันทะพนาคาติสันตาสันติเกยังมุนิวรารวจนังสาธโวเมสุนันตุ หัมมัสสวนากาโรุอัยมภะทันตาธัมมัสสวนากาโรุอัยมภะทันตาธัมมัสสวนากาโรุอัยมภะทันตาสองบทสวดนัมัการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามบุสบาสัจจเริยาคาถานักทิเมสรนังอันยังหุทโทเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานักทิเมสรนังอันยังธัมโมเมสรนังวรัง เอเตนะสัจจะวเชนะโสติเมโหตุสัพพธานาติเมสระนังอันยังสังโฆเมสระนังวรังเอเตนะสัจจะวเชนะโสติเมโหตุสัพพธาสีบทสวดมหาการุณิกโก นาโถติอาธิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัธยสาสพปารินังอุเรตวาปาริมีสพาปตัตโตสัมโพธิมุตมังเอเตนะสจวเชนะมโหตุสภุปปัตวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสพปารินัง ุเรตวาปารมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตมังเอเตนะสัจจะวเชนะมาหตุสภุปตวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสภาะปาริงปุเรตวาปารมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตมังเอเตนะสัจจะวเชนะมาโหตุสภ ภูปะทวารห้าบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสัมยังภควาสเกสุวิหรติกปิระวะสุสมิงมหาวนเน มหาตาภิกขุสังเขนัสทิงปัญจมันเตหิภิกขุสเตหิสัพเเหวะอรหันเตหิทัสหิจโรกะทาตุหิเทวตาเยผู้เยนะสันนิปติตาโหติภักขวันตังทัศนายะภิกขุสังาจะอาทะโขจตุนังสุทาวาสกายิกานัง เอวานังเอตถหโหสิอะยังโขัภควาสักเเสุวิหรารติกปิรวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเกนะสจริงปัญจมันเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหรันเตหิหัสหิจโรกะทาตุหิเพวตาเยผู้เยนะสันนิปติตาโหติ ภควันตังทัศนายะภิขุสังคจะยันนูณะมายมปิเยนะภควาเตนุปะสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเจปันเจก,กะคาถาาเสยยามาติอัถโคตาเทวตาเสยยาถาปินามะพระราวา ปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังภาษาเรยะภาษาริตังวาพา,าหังสัมมิเชยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตระหิตาพักขวโตปุระโตาปาตุระหังสุอัทโขตาเทวตาพักขวะทักขวันตังอภิวาเชตวา เอกมันตังอัตสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตวสันติเกอีมังคาถังอภาสิมหาสมมยปูปวนัสสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตาม,มหะอีมังธรรมสมยันทักกิตาเยวะอปราชิตสังคติ อาทโคอปราเทวตาภคขวโตสันติกเกีมังคาถังอภาสิตัตตะภิกขวสมาทหังสุกิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถิวะเนตานิขะเอตวาอิทริยานิรขันติปันธิตาติอาทโขอปราเทวตาภคขวโต สันติเกอีมังคาถังอภาสิเชตวาขีรังเชตวาปรีคังอินทขีรังโอหะจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมราจะกุมตาสุทันตาสุาาสูานาคาติอัตโขอปราเทวตาพควโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิ เยเจจิพุทธังสรนังคตาเสนาเตคมิสันติอปายภูมิงมหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอตะโขภคะวาภิกขุอามันเตสิเยผูเยนาภิกขเวทัสสุโรกะทตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติ ตถาคตังทัศนายะพิกุสังขจะเยปิเตพิกขเวอเหสุงอติตมันทานางอรหัตโตสัมมาสัมพุทธาสัมเตสัมปิภควันตานางเอตะปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยาถาปิมหันเอตระหิ เยปิเตพิกขเวภวิสันติอนาคตะมันทานังอรหัโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานางเอตะปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยาถาปิมหันเอตรหิอาจิขิสามิภิกขเวเทวะกยนังนามานิ อิตอิสามิภิกขเวเทวะกายนังนามานิเทศิสามิภิกขเวเทวะกายนังนามานิตังสุนารถสาทุกังมานะสิกโรถภาวิสามิติเอวัพันเตติโกเตภิกขุภักขวโตปัจจโสสุงภักขวาเอตะถวุจั สิโลกะมนุกสามิยะทะอุม,มะทะทศิตาเยสิตา,าคิริคำพรังปะหิตตาสมาหิตาปุถูสีหาวรีนาโรโมะมะหังสาภิสัมพุนโนโอทาตะมะนะสาสุทาวิปัสสนะมนาวิราพิโยปัญจสเต ตัตวาวะเนกปิละวะทเวตะตัวมันตยิสัทธาสาวกีศาสนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชาณถภิโวเตจะอาตปัปมักรุงสุตตวพุทธสัสนังเตสัมปาตุระหุญานังอมนุสสนทัสนัง อปเปเกสตะมัตคุงสัชสังอัฏฐสตรีสตังเอเกสหสานังอมนุสานะมัตสูงอปเปเกนัทนัณตะมัตคุงสัพทิชาสภาพุทธาอหุงตันจะสพังอภิยายะวะวะกกิตวานะจะคุมา ตโตอามันตยสิสัทธาสาวเกสาสนรเตเท,ทวกายาอภิกันตาเทวิชาณาทะพิกขวโวเยวหังกิตยิสามิขิราหิอนุปปสุสตะสาหาสาวะขาคุมมากาปิละว,วัทวาอิทธิมัโตชุติมัโตว,วันนาวันโตยัสสิโน โมทมานาอภิกามุงพิกุนังสมิติงวะนังสะสะหาสาเหวะวะตายักขานานาตะวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยัสสินโนโมทมานาอภิกามุงพิกุนังสมิติงวะนังสาตาคิราติสหาสา ยักขานานตะวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนมทธมานาอภิกามุพิกุนังสมิติงวะนังอิเจเตโสภะสะสะหาสายักขานานตะวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนางเวสามิตาปัจจสตายักขานานตวานิโนอิธิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนางอุมพิโรราชคหิโก เวปุรัสนิเวสนังพิโยนังสตะสหสังยักขานังปยิรูปาสติกุมพิโรราชคาหิโกโสปาคะสมิติงวะนังปุริมันจะทีิสังราชาอาตะละโถภาษาสติคันทพานังอธิปติ มหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสภะหโวอินทานามามหัมพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมูทะมานาอภิกามุพิกุนังสมิติงวะนังทักขินันจะทิสังราชา วิรูโโหตัภาษาสติกุมกันธานังอธิปติมหาราชายสาัสสิสสปุตตาปีตสพัพพะวยินทนานามามหัมพลาอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง ปัจชมันจะทิสังราชาวิรูวิรูปโขภาษาสตินาคานังอธิปติมหาราชายัสาสิโสปุตตาปิตสัพะหโวอินทนามามหัมพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมธานาอภิกามุง พิกุนางสมิติงว่านางอุตะรันจะทิสังราชากุเวโรตภาษาสติยักขานังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตสภะโวอินทนามามหันพลาอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวะนังปุริมะทิสังรัตตะรัโถท,ทักขินีนวิรูหโกปัชิเมนวิรูปรโขกุเวโลอุตรังทิสัง <c oughs> จะตาโรเตมหาราชาสมันตาจัุโรทิสาทัพทัศระมานาอัทสุวะเนกาปิละวะัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวจัจนะนิกาสถามายากุเกทุเวเกทุวิภูจะวิภูโตสหจันทนโนกามเสโทจะ กินนุมันทุนิมันทุจะปนาทโทโอปะมายุจะเทวสูตโตจะมาตริ <c oughs> กิตเตเสโนจะคันทาโพนโูราชาชนโนชโพอาคูปัญจะสิขโขเจว,วะติมพรูสุริยวัชาสาเอเตจันเยจะราชานโนคันทภาาสหราชูพิ โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนังอาถาคูนาภาษานาคาเรสาลาสหตันชกากรมพราสตะราอาคูปยาคาสหยาติพิยามุนาหะตะรัถาจะอาคูนาคายัสสิโนเอลาวันโนมหานาคู สสปาคะสมิติงวะนังเยนาคราเชสหาสาหรันติทิพาทิชาปัขิวิสุทธาจาักขุเวหายสาเตีวนามัชมะปะตากิตรลาสุปนาอิติเตชะนามังอภยันตทานาคราชานามาสิสุปันโตเขมะมะกาสิพุทโธ ฉันนหาหิวาจาหิอุปวะหยันตานาคาสุปนาสรณะมะกังสุพุทธัง <c oughs> ชิตาวชิระหะเทนะสะมุทังอสุราชิตาพาตโรวาสะวสเสตเิอิทธิมันโตยัสสิโนการกัญชามหาพิสมาอสุนาธานะเวคาสา เตปจิติสุจิติจะปหาราโทนมุจิสหะสตันจะภริปุตานังสัพเพเวโรจะนามกาสันในหิตวาพริงเสนังลาหุพัทธุมปาฆะมุงสมโยธานิพันทันเตภิกขุนังสมิตินวะนังอาโูจะเทวาปฏวีจะ เตโชว,วาโยตทาคบมงวะรุนาวารุนาเทวาโสโมโจยัสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสิโนทัเสเตทัสทากายาสัพเพนานตตะวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยัสสิโน โมทมานาอภิกามุงพิกุนางสมิติงวนางเวทุจเทวาสหริจอสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักิตานักขตานิปุรักกิตวา อาคูมันทวราหกาวะสูนังวสสวเสโทสโกุปาคะปุรินทะโททะเศเสตีทัสถากายาสเพนาณนตะวานิโนอ, <c oughs> อิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยัสสิโนมงธามาณาอาภิกามุงพิกุนังสมิติงวะนัง อาถาคูสหภูเทวาชะละมัก,กิสิขาริวะอริถากาจรโรชาจะอุมมาบุพะนิภาชิโนวารุณาสหาธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเรยะรุจิราคูอาคูวาสะวะเนชิโนทศเสเตทัศธากายาทัพพนาณตะวานิโน อิธิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยัสสิโนโมทามนอาอภิกามุงพิกุนังสมิติงวนาง <c oughs> สมานามหาสมานามานุษามานุสุตามาขีทาปกุปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอถา,าคูหรารโยเทวา เยจะโรหหตกาชิโนปารคามหาปารคาอากูเทวายัสสิโนทัสเตทัสธากายาสเพนาณตะวานิโนอิทธิมนโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมูธานาอภิกามุงพิกุนางสมิติงวะนางสุกกากรุหาอรุณา อาคูเวขานัสาสหาโอทาตะคันหาปามโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสทามัตตาหารคชามิตสกาจยศส,สิโนทะนนยังอาคาปะชุนุโนโยทิสาอภิวาสติทศเสเตทศธากายาสเพนานะตะวานิโน <c oughs> อิทธิมันโตชุติมันโต วันนาวันโตยัสสิโนมูทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวะนางเขมิยาตุสิตายามากันทกาจยสะสสิโนสัมพิตการามาเสถาชโชตินามาจัสวานิมาณรตินวาคูอัาคูปะระนิมิตา ทศเสเตทศสถากายาสพเพนานัตตะวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยัสสิโนมูทมานาอภิการมูพิกขุนังสมิติงวะนัง <c oughs> สันเเตเทวะนิกายาสพเพนานัตตะวานิโนนามันวะเยนะอาคาชุง เยจันเยสทิสาสหะปุถะชาติมังคีลังโอมะตินะมะนาสวังทักเขโมมะตรังนาคังจันทังวะอชิตาติตังสุพรมาปร r a m a ต o t จะปุตาอิทิมัตตสหะสันนังกุมารุติโสจโสุปาคะสมิติงวนังสหะ สพรมะโรกานังมหาพรหม,มาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสฮาเซทหอิสราคูปัญเจกะวะสวัตติโนเตสันจะมัชมะตวาคาหารโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทวะสพรมเก มาราเสนาอภิกามิปันสกันนหะหสัมมันทียังเอทะคันนหัทะพันทะทะราเคนะพันธะมาทุโว <c oughs> สมัมนตาปริวาเรทะมาโวมุกิทะโกกินังอิติตะะมหาเสโนกันนะเสนังอเปชยีปานินาตะระมหังจะ สรงกตาวานะเพระวังยะถาปาวุสกโกเมโคทนยันโตสวิชุโกตทาโสะปจจุธาวติสังุธโทอสะยังวเสตัณจสะสัพพังอภิยายะอวักขิตวานะสักขุมาะตะโตมันตยสิสัทธาสาวเกีสาสนรเต มาราเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขวเตจัตตาเตจะอาตับปะัะกมักกุุงสุตวาพุทธศสสาสนังวีตราเคหิปากามุงเนสังโลมัมปิิชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพระยาตีตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกเตชะเนสุตาติ